ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเป็นรอบที่ 5 กันด้วยนะครับผม วันนี้โยผมชายอาจสายฟรีคนดีคนเดิมนะครับผม นะครับผมทุกคนคงจะไม่ชินกับการที่เปิดมาได้เจอหน้านี้ครับผม แบบเฮ้ย มึง cast Roblox กับไลน์เรนเจอร์แค่นั้นไม่ใช่หรอ มึงยังเอา ROV มาเข้าอีกเลยโอ้โห มึงลงคลิปก็ไม่บ่อยนะใช้อัด ครับ ไม่สน <laughs> เอ๊ะผมก็จะมาบอกว่าทำไม เงิน ผมไม่ได้เอาไปเติมไลน์เรนเจอร์นะผมทำไมผมถึงเล่นสายฟรีครับผม ก็เพราะว่าไอเกมห่านี่นะครับ <laughs> กูเติมไป5-6 พันโอ้โห นี่ คือแบบสกง skin นี่ นะ ไม่ได้ฟรีโดยเฉพาะไอเนี่ย มวยไทยโอ้โห2,000กูเติม2,000ปุ๊บอีก3 วันมึงลดราคา โอ้พูดไม่ออกอ่ะ นะครับผมวันนี้เราไม่ได้อยู่กับ การที่ ไอ้นี่นะครับผม <laughs> การเติมเกมหรือว่าอะไรของผมนะครับผม เราจะมาบอกการเดินเกมของกิลเดอร์ครับผมไปครับ ผมก็จะมาเล่นกับเพื่อนนะครับผม ตัดไปตอนที่เลือกตัวเลยนะฮะ ครับผมการ เล่นกิลเดอร์ของผมนั้น ผมจะเอากิลเดอร์ไป roam นะครับผม ห้ามเอากิลเดอร์ไปเลนอื่นนะผมบอกกันเลยว่าปัญญาอ่อนมาก แค่ตัวก็ปัญญาอ่อนแล้ว มึงยังจะเอาไปเลนอื่นนี่คือแบบอม เพื่อนด่าคุณแบบยับยับ นะฮะ คือด่าเอาโล่เลยอ่ะ มึงด่าเอาโล่เลยนะฮะ ก็เลือกกิลเดอร์ไปเลยนะครับผม เออ บอกได้เลยว่า ตัว ที่ผมบอกว่าตัวแม่งปัญญาอ่อนอะแม่งปัญญาอ่อนจริง ไม่พูดเล่นๆนะคือตอนแรกอะแม่งแบบโคตรเก่งนะผม patch นู้นเลยโคตรเก่ง แต่พอ patch นี้ นะ รู้กันอยู่ รู้อยู่สบู่ไทย โง่ชิบหายตัวมึง โง่ โง่เหี้ย มึงจะโง่ไปไหนนะตัวมึงเนี่ย นะฮะ ซึ่ง การเล่นกิลเดอร์แทงเอ้ยไม่ใช่กิลเดอร์แทงกิลเดอร์ roam นะครับผมเราจะไม่ออกของแทงนะครับผมใช้ของแล้วอย่างนี้นะ รูนก็จะนี่ คือแบบมึงเน้นเวทเลยอะนะ เหมือนแรดอะ ผมใช้เซตเดียวกับแรดผมนะ อันเนี้ย แต่ว่าไม่ได้ใช้เซตบนนะ อันนี้เซตตอนผมติดประเทศนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมก็ใช้นี่ครับผมเอาจอเกาะมาแทนนะ แล้วก็เน้นลด cooldown ให้มันยิงเร็วๆนะ เป็นอะไรที่ปวดแล้วก็แรงนะครับผม เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย คือเน้น combo นะครับผม มันไม่ได้แบบเพิ่ม cooldown skill หนึ่ง แต่ว่าตอนนี้แม่งเพิ่ม cooldown skill หนึ่งมึงก็มึง buff อย่างงี้ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ไปหา GM นะฮะผม บอก GM ว่า GM ครับ ตัวเนี้ย มีคนเล่นอยู่นะ นี่นะ เนี่ยชายอัดเนี่ยมีคนเล่นอยู่นะ ไอ้เหี้ยนี่โคตรปัญญาอ่อนเลย แต่ว่าช่วย buff ให้มันหน่อยครับผมไอ้กิลเดอร์เนี่ยบอก GM อย่างงี้นะครับผม ดูตัวนิดนึง ซึ่งเราเจอมีน่ากับไฮยาเตะ ซึ่งเป็น combo แบบ โอ้ยเหี้ย combo เกียนนะครับผม แล้วก็มีอเล็กเตอร์ล็อกอีก บอกกันเลยว่าคิวเลนเราเล่นยาก แต่ว่าอย่าไปกลัว เราจะมาแก้เกมให้ดูกัน ตัวที่ combo กับกิลเดอร์แล้ว เอาง่ายว่าเกาะกระแสก็ได้ครับ เอลสูนะครับผม ให้กิลเดอร์ stun และเอลสูยิง แต่ว่าถ้าเป็นฉบับผมกับเพื่อนผม ให้เอลสูยิงกิลเดอร์ปิด damage นี่ไงอีอ่ะมึงจะรั่วไปไหนวะออดไอ้ซอดยัดแม่คือแบบคนดูแม่งกระซิบมาอ่านมึงรั่วเหรอฮะ มาตอนแรกเราก็เดินไปเลนกลางเหมือน sup ทั่วไปนะครับผม ไปเลี้ยง mage ก่อนเผื่อแบบเราจะได้ kill อะไรอย่างเงี้ยครับผม แต่เล่นกิลเดอร์ไม่มีอะไรยากฮะแค่เดินกวนตีนครับ ตอนกลางๆเกมเลยเดินกวนตีนเลย เพราะเรามี damage ละตอนนั้นแล้วเราก็จะเดินขึ้นบนไปก่อนนะครับผม เพราะว่าเอลสูเราเลี้ยงตัวเองได้นะ ขึ้นมาแล้วจังหวะนี้ยังไง ยิงดักไป flick ตามเลยฮะ ไม่ตายนะครับผม ไม่เป็นไรครับ อย่างไม่ตายไม่เป็นไร อันนี้ถ้าเมื่อกี้ยิงโดนอ่ะ ถือว่าแบบสวยนะ ตัดเลือด ไม่เป็นไรครับ เราตันไปสวยงามสุดๆคือเมื่อกี้ วีล่าเข้าไปก็ทำถูกแล้วนะครับผมตัด flicker ไปแล้วมันก็ไม่ได้ kill นะฮะ ก็ยิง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 ตอด ไปฮะมีหน้ายังไม่มีอะไรร้ายกาจนอกจากคนที่อยู่รอบข้างมันนะฮะ ยิงยิงไว้ฮะ ให้มันลงล่างช้าที่สุดนะครับผม เอลสูเราจะได้เก็บคลิปไวๆนะครับผมแต่ว่าเพื่อนกูทำเหี้ยอะไร เดี๋ยว ปิงครับปิงครับท่านผู้ชมครับเกิดเหี้ยอะไรขึ้น คือที่บ้านกูแบบใช้เน็ตผัดข้าวหรือเปล่าครับเหี้ย ทำไมแหลกขนาดนี้ ไอ้ตาก่อนที่ผมอัดไปเนี่ยแม่งก็แหลกครับผม เดี๋ยวตัดก่อนตัดก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้สุขภาพเน็ตเราก็ดีขึ้นนะฮะคนที่บ้านเราเลิกเอาเน็ตผัดข้าวแล้ว แล้วยังปิงๆอยู่นิดนึงนะ ไม่เป็นไร เมื่อกี้นี่โหแบบ เกิดเหตุการณ์วีล่าโดนลุมเซิงครับผมโห แม่ง เอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยปิงเฉย เอ้า โชว์โง่ให้คนดูเห็นอีกแล้วกูเย็ดแม่ คือเมื่อกี้ถ้าเราล็อกโดนเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่า สนุก ครับผม แต่ว่านั่นแหละภาพที่เห็น คนดูแบบว้ายว้ายว้ายเหี้ยมึงเล่นควยอะไรอ่ะไอ้ซอดโง่ คือกูโดนคนดูด่าแล้ว นะครับผม รอดู ผู้โชคดีครับผม ตันเพิ่มนี่โห เรียกได้ว่าเป็น combo เลื้อนได้เลยนะครับผมคือมึง combo แค่เนี้ยไอ้เหี้ยไม่จะตายอะถ้าเป็น ทำเสียงเป็ดให้คุณผู้ชมดูแม่งเลย ครับผมถ้าเป็น carry เนี่ยบอกได้เลยว่า <laughs> ไม่รอด แค่วีล่าก็ไม่รอดอะไรเหี้ย ออก ล้างนะครับผมเพราะมันมีหน้านะครับผม ไอ้เหี้ยว้าวเย็ดแม่ จ้อจ้อว้าวเก่ง เอ้ย ใจเย็นครับอย่าเพิ่งทำ carry กู เลี้ยง carry มา carry มันต้องยิงให้เราปิด damage นะครับผมโอ้ยเน็ตอีเป็นเหี้ยอะไร เอ้ยหลบได้เฉย ยิงตอดไปฮะ คือถ้าเรามีหน้าที่ยิงตอดอย่างเงี้ยครับ เนี่ย combo ไป เรายังอ่อนแออยู่ครับตอนนี้ แล้วล็อกมาครับผมจังหวะนี้แล้วโดนล็อกคืนแต่ว่าไม่สะทกสะท้านครับ เอาฟิกออกมาอ้าวฮายาเลื้อนฮายาเลื้อน แล้วอุ้ยเพื่อนเรายิงไม่โดนไม่เป็นไร แม่งแบบบังสายตาพอดี ยิงไปโอ้โหเฮียเพื่อนกูก็ยิงตามไปนะไอ้สัสเจ็บไหม กูก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้น แล้วส่งจุ๊บไปให้ฮายาแล้วโอ้ โชคสองชั้นกูนึกว่าประกัน7 ล้อแม่พูดอะไรออกมา <laughs> พูดเฮียอะไรออกมาทำไมมันเลื้อนแท้ ไม่เป็นไรครับ เอาว่าแม่งมีโชคสองชั้นนะครับผม เอ้ยเลื้อนละเลื้อนละไอ้เหี้ยนี่เลื้อนไอ้เหี้ยนี่เลื้อนแล้วฮะ ต้องให้ทีมเราตามต้องให้ทีมเราตามนะครับผมอ้าวแล้วลัดมาได้ครับ สวยครับสวยลัดมาได้ ผมต้องขอบคุณไม่เป็นไร อันไหนอันไหนอันไหน อยู่ไหนอยู่ไหน ทำตัวกวนตีนไหมครับ กิลเดอร์เราต้องทำตัวกวนตีนนะครับผมเพื่อนสั่งให้ถอยเราก็ถอย เฮ้ย ถอยได้หรอวะ อุ้ยอุ้ย เจออิโนสุเกะครับ ตอนนี้ ทำตัวกวนตีนไหมครับ กิลเดอร์เราต้องทำตัวกวนตีนครับลัดไม่ได้ไม่เป็นไรครับทำตัวกวนตีนไว้ก่อน โอเค กลางเกมทำตัวกวนตีน ท้ายเกมรู้กันครับ ไม่ต้องทำตัวกวนตีนครับรอไม่เข้ามาเราก็ยิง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 แม่งก็ตายแล้ว จังหวะนี้ น้ำลายขวางคอ เสียงก็จะแปลกๆนะ วันนี้ผมไม่สบายซะด้วย วันนี้3 ตัวครับผม เราก็ไล่ไปครับไล่ที่ไป เจ้าที่แรงครับผมจ้องแย่งซีนเพลงยังเก่าไอ้เหี้ย ต้องไปกลางให้เร็วที่สุดครับเพราะว่าเลนกลางเป็นเลนสนุกของกิลเดอร์ครับผม รอเพื่อนด้วยนะฮะ จะได้มีคนช่วยปิด damage นะครับผม ทำตัวกวนตีนไหมครับลึกๆไว้ เลนบนดูจะมีปัญหาครับผมเพราะว่าอย่างนั้น เอาชนะแพนด้าได้ต้นเกม แพนด้าก็จะเล่นยากนะฮะ ก็อย่าไปกลัวครับ อย่าไปหวั่น เรายิงไปโอ้โหจังหวะนี้ ได้คิวไปอีก1คิว เราคอยยิงไหมฮะ คือถ้าลาดก็ไม่เป็นไรครับเรามีประโยชน์กับทีมอยู่แล้วครับท้ายเกม มากน้อยมันอยู่ที่การยืนของเรานะครับผม ซึ่งการเดินของผมนั้น การยืนและการเดินของผม นะก็รู้กันอยู่กลัวส้นตีนนะครับผมจะตายไวกว่าเพื่อน ก็ไม่เป็นไร บอกเลยว่าตายไวไม่มีปัญหาครับปัญหาอย่างเดียวกูกลัวกูไม่ได้คิวครับผม ยิงแม่ง ต้อนๆมันออกไปครับ อย่าให้มันเข้าใกล้ ไม่งั้นทีมเราจะเล่นยาก และหยางเข้ามาแล้ว จังหวะนี้หยางเข้ามา กูว่ากูตาย กูว่ากูตาย เอ้ย แต่ว่าเอลสูเราแรงครับ เกือบแล้วครับ โอ้ย เหลือนะ เหลือนะ ไม่ใช่มันนะกูเนี่ย <laughs> กูเนี่ยเหลือนะ โอเคครับ กลับบ้านก่อน ถ้าเลือดเราเกินครึ่งเนี่ย บอกกันเลยว่าอยู่ไปก็เปล่าประโยชน์ครับ มันเข้ามาปังปังปังนะตาย บอกกันเลย มันมีตัวเข้าหยางแล้วก็ฮายา มีหน้าอะไรเงี้ย เออ กลับ แต่ถ้าเราใจถึง ยิงส่องไปเรื่อยๆฮะ ทำตัวกวนตีนไปเรื่อยๆฮะ นั่นคือเสน่ห์ของกิลเดอร์นะครับผม ไม่ใช่เบาๆนะกิลเดอร์ โอ้ เชี่ยเอ้ย เออ มันไม่ได้ลด มันไม่ได้เพิ่มแค่ cooldown ครับผม มันลดความกว้างของ skill 2กิลเดอร์นะครับ โอ้โห แบบน่าเกลียดมาก แต่ก็ไม่เป็นไร มันไม่ใช่ปัญหาเนี่ย ถ้าเป็นท้ายเกมนะ บอกเลยเมื่อกี้ว่า อันนี้ไม่รอด ยิงไปฮะ โอ้ย เมื่อกี้โดนหนักนะ แล้วกดไว้ฮะ โอ้ย เชี่ย คนที่บ้านกูแม่งเอาเน็ตผัดข้าวอีกครับท่านผู้ชม เขาเอาเน็ตผัดข้าวอีกครับ เดี๋ยวๆ ตัด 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 โอ้ย เสียดายมากเลยครับ เมื่อกี้ไม่ได้กดอัดไว้ครับผม เน็ตเอ๋ออยู่ เออ โอ้โหย หมดตี้ เมื่อกี้ โอ้โห หยางเข้ามาเลื้อนกับเมดเราแล้วผมก็ล็อกไว้ฮะ เนี่ยเป็นอะไรที่สวยงามครับผม ตอนนี้เราก็ ถ้า carry อยู่นะครับผม เลนกลางเราก็ easy แหละ แต่ว่าเพื่อนผมนั้นรู้กันอยู่ครับ รู้อยู่สบู่ไทย เอามาเล่นกันยังไงนะฮะ กูไม่แปลกใจทำไมมึงไม่ขึ้น Supreme เดี๋ยวหาว่าแบบผมไปดูถูกเพื่อนอีก ไม่เป็นไร คนดูเขามองกูเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว <laughs> คนเลื้อนๆอะไรเงี้ย เออ กดไว้ฮะ อ้าว เราได้มงกุฎ อย่างนี้เราชิลละ อุ้ย หูย นิดเดียวนะมึง <laughs> บอกกันเลยนะ เจ็บ โอ้ย ไม่โดน เม็ดเตือน เม็ดเตือน ไม่เป็นไร อุ้ย กูเริ่มหงุดหงิดตัวเองละ ทำไมกูไม่โดน ทำไมกูยิงไม่โดน จังหวะนี้ โอ้ ช็อตเรื่องของเพื่อนเรา แต่ว่าผมช่วยไปได้ฮะ แล้วล็อกฮายามาครับผมจังหวะนี้ แล้วไม่มีใครช่วยกู ปิด damage พระเจ้าช่วย กูล็อกให้ 3-4 วิมึงเดินทำเหี้ยอะไรก่อน ประเด็น ยิงกดไว้ โอ้โหแรงแรงอยู่ แรงอยู่ อยู่แล้วจอเวท66แรงอยู่แล้วน้อง โอ้ยขีบัง โอ้โหตายแล้ว โอ้เลือนจัด จังหวะนี้ เชื่อเอ้ยเน็ตเลือนอีกนะครับ จะเห็นว่าหลอดในของผมนั้น แม่งอยู่เขียว อยู่เขียวไม่ได้เลยไอ้เหี้ยจะไปเหลืองให้ได้เลย จังหวะนี้ตันไปโอ้โหแล้วย้ำกระหม่อมยังสวย แล้วยิงไปอีกหนึ่งทีโอ้โหถือว่าเจ็บปวดอยู่นิดนึง นิดๆหน่อยๆครับกิลเดอร์มีหน้าที่อย่างนี้อยู่แล้วฮะ ฮึบ ฮึบ เคลียร์คีปไปฮะ แล้วหยางล่อหน้าเราแล้วครับท่านผู้ชม โชว์จุกไปโชว์จุกไป โชว์จุกไป แล้วกดล้างให้เพื่อนไป แล้ว เราตันไป เป็นไงเป็นไง หืม มันเป็นยังไง พี่มาแล้วน้อง แล้วยิงไปโอ้โห กูโดนเซิง แล้วไม่มีล็อก <laughs> เอลสูนผม โอเคปั่นดีครับน้องไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งกูโดนล็อกไอ้แซ่ด แจ่มจัดเลยครับ ตอนนี้ก็จบเกมได้นะ ถ้าเพื่อนเรา ไม่ใช่เพื่อนเราเพื่อนกูถ้าเพื่อนกูแม่งแบบ นั่นแหละไอ้เหี้ย มึงเข้าไปซอยนิดๆหน่อยๆมันก็เข้ามาตีมึงแล้วโธ่เอ้ยโดนละโดนละนี่ไงไอ้สัตว์ นี่ฮะโดนเรียบร้อยครับผม โชว์เรือนเข้าไป <laughs> โชว์เรือนเข้าไป ถือว่าแจ่มนะครับผม ยังไม่ได้ไม่มีสาระเลยนะ กิลเดอร์เนี่ยถ้าจะเอาชัวร์ผมเดินกับ carry ไว้ครับผมเกาะ carry ไว้ตลอดนะฮะ แล้วก็ตอนต้นเกมนั้นกวนตีนป่ามันเยอะๆครับป่ามันจะได้ฟาร์มช้าๆครับผมคือแบบตันนิดๆหน่อยๆก็ได้ฮะ เราไม่ต้องไปแบบคำนึงว่าเอ้ยไอ้เหี้ยมันนิดๆหน่อยๆแม่งโอ้กูไม่ทำดีกว่าทำเลยครับ เอ้ย เอาเยอะเอาเยอะ ไอ้เหี้ยแม่งค้างเลยเมื่อกี้ อันนี้เดินกวนตีนเกินนะผมเห็นอเล็กเตอร์อยู่ตัวเดียวโอ้โห รอแม่งสันแหละ แล้วจังหวะนี้เหลือเพื่อนผมคนเดียวแล้วฮะ <laughs> รู้สึกว่าเราจะแพ้ครับผม <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งเล่นไง อยู่แล้วฮะการเล่นกับเพื่อนนะเราก็รู้กันดีครับ ว่า ยังไงก็แพ้ฮะ มึงจะเล่นดีแค่ไหนมึงก็แพ้ครับกูบอกเลยครับ ไอ้สัตว์มันจะมีตัวโยนนะผมก็คือกูเนี่ย กูโยนละ การเล่นกูโยนละ เราล่อไว้ครับเคลียร์กลางไว้แล้วเพื่อเรา จะโดนลุมเซิงหรือเปล่าไม่ใช่ครับผม เคลียร์กลางไว้เอ้ยอะไรมัน มันเป็นแรงบันดาลใจให้เน็ตบ้านกูมันแหลกวะเฮ้ย บ้านกูมันแบบ ตั้งอยู่บนท้อของ ไอ้เหี้ยลิ้นพันไปหมดแล้วโอ้โห คำหยาบเยอะเกินนะไม่เป็นไรครับผมช่องเราไม่ได้ ช่องเยาวชนอยู่แล้วฮะ แต่ก็ เฮ้ย จังหวะนี้อุ้ย เอาได้อย่างนี้สวยจัด เคลียร์กลางครับ ให้เพื่อนเราไอ้นี่ ให้มันไม่สงสัยว่าเอ้ยมึงเอาก๊อตกันหรือเปล่ามึงอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า ไม่มีครับไม่มีนี่เรียบร้อยทีมเราก็ได้ ครับผมเป็นอะไรที่สวยงาม นะฮะ เลนล่างน่าจะแตกครับผม ไม่ใช่น่าจะแตกเลยไอ้เหี้ยรถถัง 4-5 คัน ตอนนี้เราก็ รอเดินไปพร้อมกับก๊อตอย่างเดียวครับ ถ้าปล่อยล่างอย่างนี้เราต้องไป ตอด ไอ้เชี่ยทำไมกูเดินโง่ขนาดนี้ ทำไมแรงจูงใจการเดินของกูมันโง่ขนาดนี้ ตอนผมเล่นคนเดียวนี่คือแบบ นะ สุดยอด แต่พอกูอัดคลิปแล้วเล่นแล้วก็มาเล่นกับเพื่อนด้วยนะโง่เลยโง่เลยกูโชว์โง่แป๊บ นะฮะแล้วก็ยิงพา ตันไป วันนี้ตามได้ตามครับผม เฮ้ย มันแหลกมากเลยครับท่านผู้ชม แล้วผมจะไม่อัดแล้ว <laughs> ผมไปเอาคลิปนี้เลย ผมอ่านมา 3-4 รอบแล้ว โอ๊ย แล้วหิวแล้วเด็กมันหิว จังหวะนี้รอเลย เรียบร้อยครับ easy win นะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับนะฮะ ให้กับ ชายอัด TI ชายอัดผู้นี้ด้วยฮะ ผู้ที่ปัญญาอ่อนที่สุดและเน็ตกากที่สุดในโลกนะครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆนะแม่งกากทุกอนูเลยโอ้ ผมอัดมานี่รอบที่4แล้วมั้งเนี่ยโอ้ย ทำไม มันสุดยอดขนาดนี้เอาละบ้านกูแม่งแบบ <laughs> จะแปลงร่างกันแล้ว จะแปลงร่างอีกครั้ง ครับผม ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับผม ก็21 นาทีแล้ว โอ้โหมันนานมากครับผม ครับผมมาที่ว่าเร็วยังต้องแพ้ลานะครับผม เพราะว่าลิ้นกูพันไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ